อ่ะเร็ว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  วิ่งไล่จับค่ะมือนี้เขาเรียกว่าวิ่งไล่จับหรือวิ่งตีเปรี้ยว อ่ะเร็ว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  ตายตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วทีมไหนตายเมื่อกี้เนี่ย ก็เด็กเหมือนกัน อ่ะทีนี้ไปอยู่ข้างหลังค่ะ อ่ะต่อเลย อ่ะต่ออ่ะเริ่ม หนูไปอยู่ทางนี้ที่เดิมป่ะ เอาไล่ใครนี่ไล่ใคร อ่ะไล่ข้าวหอมมา เอาเอาเอา <laughs> โอ้ยก็ย้อนว่าเขาว่าอนุบาลเนาะเอาเร็วๆวิ่งไล่เร็ววิ่งไล่เร็วตายตายบ่รู้ว่าสิไปไสมันเนี่ย อ่ะ <laughs> เอาวิ่ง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 ปอเชวิ่งวิ่งปอเชวิ่งวิ่งไออุ่นเร็วๆไออุ่นเร็วๆวิ่งเต็บ ไออุ่นมาไออุ่นมาไออุ่นมา
ยังไม่เอา
อย่าไปขวางสิตัวเองก็บอกน้องสิวิ่งมาเร็วเร็วตายตายตาย
ไปอยู่ข้างหลังไปอยู่ข้างหลัง
ตายตายตาย
ไปอยู่ข้าง
อนุบาลเนาะอนุบาลเอาตายตายตายเอาตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้ยจะไม่บอลรู้เรื่องเนาะเอาเล่นเพื่อความสนุกเร็วๆเอาตาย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 เอี่ยใจขาดแล้วเอี่ยใจขาดเอี่ยใจขาดแล้วน้องไม่ได้ดังใจเอาตายตายตายเอา เอาเอาเอานาขี้โกงนะอ้อมนะอ้อมทางนะ เอาเอาปลายปีหยุดแล้วปลายปี เอาเอาเอา เอาตายตายตายเอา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  ไก่หอนน้องอีกแล้วไก่หอนน้องอีกแล้ว เล่นเพื่อความสนุกสนานค่ะ ก็ออกกำลังกายอากาศเย็น อ่ะ เร็ว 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 อ่ะ เร็ว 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 อ่ะ เร็ว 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 อ่ะ ตาย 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 อย่าเพิ่งเข้าไปตรงนั้นสิลูก อย่าเพิ่งเข้าไป อย่าเพิ่งเข้าไป เออ อ่ะ ถึงเด็กแล้วทีเนี้ย ถึงเด็กแล้ว อ่ะ ตาย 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 <laughs> เอา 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 เร็วเร็ว เร็วเร็ว ทำแม่ เร็ว เฟตี้ อ่ะ ไปเร็ว ทีนี้ไออุ่นไปเลย อุ่นเร็ว อุ่นเร็ว เอา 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 ไปต่อหลังเลยลูก ไปต่อหลังเลยเร็ว แตะพี่ปิงให้ได้เร็วๆ การ์ตูนแตะพี่ปิงให้ได้เร็ว เอา เอาอีกติ เอา เอา ตาย ตาย ไป ตาย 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 <laughs> อ้าว